ครอบครัวนี่ได้ไปค่ายก็บ่อยู่ใน
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นห้านเนาะพี่น้อง บ้านเพิ่นเนาะ โอ้แบ่เพิ่น เพิ่นเลี้ยงแบ่หลายโตเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบบ้านเพิ่นเนาะ โอ้แบ่เพิ่น เพิ่นเลี้ยงแบ่หลายโตเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สามโอ้ซาวกว่าโตพี่น้อง แต่ว่าคอกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อยากแออัดหน่อยหนึ่ง เลี้ยงไก่เลี้ยงหยังนำเด้อ โอ้คักเด้อรถนี่ <laughs> คักเว้ยรถซะหน่อย เป็นบ้านที่บ่ห่างไกล กับแขวงปานใดพี่น้อง แต่เทศบาลของเมืองละมามเข้ามามีแต่กิโลกว่าเนาะพี่น้อง เบี้ยบักเผ็ดพี่น้อง
งามเนาะปลูกผักบัวนี่เนาะ
เพิ่นปลูกไว้ สวนครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าปลูกแนวนี้ก็จักโอ้มีทางย่างเนาะคิดว่าบ่มีนี่สิขึ้นไปทีมได้ได
มีบักเล่นเนาะพี่น้องโอ้กำลังเป็นดอกกำลังเป็นหมาก
คันเฮ็ดแนวนี้แล้วเป็นห้านแนวนี้ผมจักจักปีนี่
ผักกาด
เริ่มปลูกลงเนาะ
เบี้ยบัก เบี้ยบักเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
คันคือบ่ปลูกใส่ดินเลยนี่
เบี้ยบักเผ็ด เบี้ยบักหุ่ง
แนวนั้นก็มันบ่ยากพอปานใดเด้อเนาะ
เบี้ยบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้เพิ่นกาไว้ ผักหอมป่นก็มีพี่น้อง นานผักบัว
ผักบัวนี่ได้ไปขายก็บ่อยู่ใน
โอ้เพิ่นเฮ็ดเป็นร้านเนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นร้าน เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็เอาไปส่งขายตลาดอยู่ในแขวงพี่น้อง เศรษฐกิจครอบครัว หอมป่น
เลยอันน่ะเดี๋ยวนี้ก็ได้
เบี้ยมะฮุ่ง
อ๋อมีแต่ว่าเพิ่มเลยใจนี่
บ้านนาวาคุ้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เพิ่นปลูก เพิ่นปลูกบักอึเด้อนี่เนาะโอ้งามอีหลีพี่น้อง นี่ เหล้าเขาเนาะพี่น้อง เหล้าเขาเพิ่น เรือนเรือนครัวเพิ่นเนาะพี่น้อง มุงผ้ากะตี แต่ว่าเรือนมีรถต๊อกต๊อก รถต๊อกต๊อกหนึ่งคัน